หน้าอยู่เลยครับนี่ หางเครื่องเขายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณล้อเล่นนะครับขอบคุณมีความสุขด้วยกันครับ
ดูแลหัวใจ เจ้าไว้ ให้ดี จากนี้จะไกล
ดูแลแขกพวกเราด้วยนะครับพี่น้องช่วยๆกันนะครับ
เท่าไร ไม่ท้อ เจ้าอยู่ที่เดิมให้พี่เติมพี่ต่อ ทำให้ควรคู่พอให้รัก กัน
โอ้มาเจอ MC ทั้งระบบเลยครับ สวยงาม พอดีมาเล่นนะครับ จอดเล่นอยู่
ทีมงานของซาวบอกนะครับ
อำเภอบ้านด่าน
ลองเสียงช่วงไหนบอกเดี๋ยวเราจะปิดเครื่องให้นะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะเริ่มครับผม เลยพาพี่น้องมาฟัง MC ก่อนครับ
คนเดินดิน จะอด จะทน
MC
ฝ่าเมฆฝน ไปยืนอยู่บนฟ้า
ของดีปักธงชัยครับ
แค่ขอนางฟ้าเจ้าจงขอ
โบตันโบตัน
ให้พี่ปีนขึ้นไป
เมื่อคืนไปดูแลบ้านกรวดบ่
ถึงแม้ต้องร่วงมาตายก็ไปหา
<laughs> คนนี้บ่
จะ
อ๋อ นี่ดูแลบุรีรัมย์แล้วใช่ไหม
แลกชีวิตแลกทุกอย่า
ฝั่งนี้ไปอยู่บ้านกรวดนะครับเนี่ย
ง
<laughs>
เพื่อเคียงข้างกันดา
วันนี้มากับวงอนุบาล3ครับ
สัญญา ได้ไหมว่าจะรอ
จวดใส่แดดครับ
สัญญา
ช่วงนี้ฟังซาวจาก มงคลซาวนะครับเดี๋ยวเราจะขอปิดเครื่องของเราสักครู่นะครับเดี๋ยวให้มงคลซาวเราทดสอบเสียงสักครู่นะครับ
ก็ยินดีกับเจ้าภาพนะครับ ได้บ้านหลังใหม่สวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมระบบของอะไรนะ ทีมงานอะไรนะเมื่อกี้
นะครับ
ทีมงานอะไรนะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อหนึ่งซาวครับหนึ่งซาว
หนึ่งสาว อยู่โคกวัดอยู่บ้านนี่เลยป่ะครับ
อยู่ครับอยู่บ้านนี้แหละครับ
โอ้
อันนี้บ้านด่านติดกัน
อ๋ อฝั่งนี้เป็นบ้านด่าน
ครับ
ไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นโคกวัด
ก็ข้างโรงเรียน
อ๋อติดกันเนาะ โอ้สวยงาม จัดมานานยังครับในชุดนี้
อันนี้เพิ่ง เสียงกลางนี่เพิ่งออกมา
อ๋อเสียงกลางนี่เพิ่งออกใหม่เลย เอาเบสมาก่อนแล้วแต่เสียงกลางเพิ่งมา ตอนนี้ MC ทั้งระบบแล้วเนาะ ชอตู้ ดอกก็เป็นของมาจาก MC เลยไหม
จริงๆเป็นดอกเก่าของไอ้ตู้ NE
ขอบคุณทีมงานของเรา
NAC ของ สุธรรม
นะครับวันนี้มาร่วมด้วยกันเยอะนะครับ
อ๋อเป็นดอกเก่า แต่ตู้นี่เป็นของช่างแม็กทั้งหมด ทั้งกลางทั้งแหลมเลยบอก ดึกกลางแหลมนี่มา
กลางแหลมมาเป็นชุดเลย
อ๋อ โอเค กลางแหลมก็คือมาจากบริษัทเลยครับมาจากโรงงาน MC ช่างแม็กปักธงชัยเนาะ ใบเท่าไหร่ครับตัวกลางเนี่ย
9,500
ใบละ 9,500 ใบละ 9,500 ครับ
ไอ้เบสกับตู้เปล่าก็4,500
ตู้เปล่า 4,500 ตู้เบสเนาะ18หรือ21 18 นิ้วครับ นี่ครับคุมพลังที่ใช้ก็จะเป็นที่ K ใช่ไหม
อันนี้มาตั้งแต่ที่แรกเลย
ตั้งแต่
ประมาณ3 ปีแล้ว
อ๋อ TK ต้นคูนี่สมัยแก demo ช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ของสุธรรมที่แรก
ครับอาจารย์สุธรรมนะครับ
ออกจากสุธรรมทั้งชุดเลย
อ๋อคือทั้งหมดเลย
ใช่เพิ่งมาเปลี่ยนตู้
อ๋อ
อันนี้ก็มาเพิ่มที่หลังเอง มีดิจิตอล
อ๋อดิจิตอลนี่มาเพิ่มหลัง DL 16S มิกกี้
แม็กกี้แม็กกี้
แม็กกี้แม็กกี้ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย ลงกี่คืนแล้วครับ
สองคืน
สองคืนนี้เนาะ
คืนนี้
กำลังสวยงามครับบ้านด่าน ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อก็ 0971987853 แล้วก็ Facebook ก็1 Sound and Light
เอา Facebook ชื่อหนึ่งซาวเอ็นไลท์เลย หนึ่งซาวเอ็นไลท์ภาษาไทยดู
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
พี่น้องดูกันด้วยนะคุณแม่กลับบ้านแล้วเนาะขอให้โชคดีนะคุณแม่พอดี
เสียงดีครับ นี่ครับตู้สวยเสียงดีพี่น้อง
แม่พี่ ไม่ว่างไปส่งเนาะรอสักครู่นะครับ
นี่ครับพอดีมาจอดเล่นครับงาน
เดี๋ยวทีมงานมงคลซาวเราจะจัดช่วงนี้แหละ
ขึ้นบ้านใหม่ครับผม
มีเวลาอีก3 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเป็นอะคูสติกโฟกซองอันบะอะไรของเราที่จัดมา 4-5 วงนั่นแหละเดี๋ยวเจอกันปิดเช้าครับพรุ่งนี้วันนี้
งานขึ้นบ้านใหม่ครับ <laughs> โอ้ <laughs> วงเยอะวะ
เช้าแบบไม่นัดเจ้าของเครื่องเลย
ไม่นับเจ้าของ
ได้ปะ <laughs>
เป็นแป้งกันมาหลายวันแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้จัดเต็มนะครับวันนี้จัดเต็มขอบคุณทีมงานมงคลสาวด้วยอ่ะเริ่มเลยครับ
เอามา ถึงจำชนเลยนะ กี่วงอ่ะ กี่วงครับ
ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
อ๋อแต่โฟกซองเนาะ
ใช่แค่ติดต่อเครื่องมาเราเป็นพี่น้องกันด้วย
อ๋อโอ้โฟกซองไม่เป็นไรโฟกซองง่ายอยู่
ญาติ
แต่ถ้าสะดดสดนี่แหละ <laughs>
หลายอย่าง
ครับ
พวกซองก็แค่กีตาร์แค่อะไร
โอเค ครับผม ฝากไว้ด้วยครับทีมงานหนึ่งซาวไลท์นะครับอำเภอบ้านด่าน บ้านโคกวัดก็ติดเป็นอำเภอบ้านด่านนี่แหละครับแต่เป็นหมู่บ้านโคกวัด ตอนนี้เราก็จะเริ่มทดลองเสียงแล้ว เจ้าใส่แดดครับมื้อนี้เจ้าใส่แดด เออว่ะ ทอมสามมันเปลี่ยนอะไรตีไปดังบล็อกเอ้ยดังคาเบลเฉยเลย เดี๋ยวต้องไปแก้ทอมสามนะครับมีปัญหาแล้วนี่ <laughs> ทอมสามตีข้ามไปก่อนนะ น่าจะร้อนแล้วแหละ
สุ สุ สุ
โอ้ยตรงนี้มันต่ำหน่อยเนาะ ร้อนครับต้องกางผ้าใบครับผม
สุสุทดสอบเช็ค ครับกล่าวสวัสดีด้วยกันครับผมสำหรับ ท่านเจ้าภาพท่านเจ้างานตลอดจน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมที่ เดินทางมา ร่วมยินดีในงานขึ้นบ้านใหม่ใน วันนี้นะครับในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ทักทายไปยัง ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมว่าจะเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองตลอดจน ผู้นำชุมชน แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมทักทายในรอบนี้ด้วยแล้วกันครับผมช่วงนี้กับทางทีมงานรถแห่ มงคลซาวด์ร่วมด้วย อาจารย์นักดนตรีวงอนุบาล3นะมามอบความ สุขสนุกสนานในวันนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมใน ช่วงบ่ายนะครับผมนะในรูปแบบ จอดเล่นนะครับผมนะกลางแดดเลยนะฮะ
กลางแดดเลยค่ะ
วันนี้ เล่นใส่เดือนหงายนะครับผม
ตั้งเวทีเมื่อกี้นี่เปียกหมดเลยครับ
ทักทายในรอบแรกๆด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะมีเจ้าภาพขึ้นมา เปิดงานหรือว่า ท่านผู้ใหญ่บ้านขึ้นมากล่าวเปิดงานไหมฮะถ้ามีก็ กระซิบกระซาบด้วยแล้วกันนะครับผมทางทีมงานก็ อาจจะได้เรียนเชิญขึ้นมาด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ก็
นี่เลยวะ
ทักทายกับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานด้วยแล้วกันนะครับผมทั้งที่อยู่ ด้านในก็ดีนะครับทั้งแม่ครัวด้านหลังก็ดีนะฮะ วันนี้ โนกันตรึมใช่ไหมครับ
โนกระตรึม
วันนี้มีกันตรึมมีแต่ลาวเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวมีกันตรึมจีนแดงอยู่เดี๋ยววันนี้สุยให้ ทักทายในรอบนี้ด้วยแล้วกันครับผมช่วงนี้ขออนุญาตเช็คเสียงเช็คสาวด้วยแล้วกันอนุบาล2ใช่ไหมวันนี้ไม่เต็มวงเนาะ
ทำไมผ้าใบมันต่ำเลยวะ